จะเปลี่ยนไม้ฝาบ้านของเดิม เป็นไม้จริง หรือจะเป็นไม้ฝาเฌอร่า อย่างสองอย่างเนี้ยใช้ได้ไหมครับ ตอบได้เลยครับโอ้หลายคนก็ตอบได้นะครับ แต่หลายคนไม่รู้จริงๆ ต้องตอบว่าได้แน่นอนครับ เพราะอะไรครับ เพราะไม้ฝาเฌอร่าเป็นวัสดุทางเลือกที่ ทำมาเพื่อทดแทนไม้นั่นเองนะครับ ก็เหมาะกับการที่เราจะเอามาเปลี่ยนแปลง แก้ไขรีโนเวทบ้านเก่า แล้วก็ใช้แทนไม้จริง เพราะไม้จริงนะครับในปัจจุบัน แพงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งไม้จริง มันมีคุณสมบัติที่เปลี่ยนแปลงไปตามเวลานะความชื้นอากาศเปลี่ยนไม้อาจจะหดตัวไม้อาจจะแตกนะครับ แต่ไม้สังเคราะห์หรือไม้เทียมเนี่ยก็จะมีความทนทานมากกว่า ซึ่งปัจจุบันก็ทำออกมาให้มีสีสันลวดลาย โอ้มีรอยแตกลายงงลายงาอะไรแบบ ไม่ใช่ลายงาสิรอยแตกตาไม้เหมือนไม้เลย เราก็เพียงแต่เลือกใช้นะครับ ตามที่เราชอบในราคาที่เราพึงพอใจ นะครับ เอามาเปลี่ยนใช้ได้เลยครับ